หมอดูของออฟเจ้าประจำที่จัดว่าแม่นต้องใช้วันเดือนปีเกิดใดๆทั้งสิ้น 20 นาทีที่รู้สึกได้ทุกอย่างครบทุกเรื่องคนมักจะ
ไม่ เป็น หลายๆ
inbox มาถามออฟอยู่บ่อยๆว่าที่นี่คือที่ไหนออฟมาดูดวงกับแม่หมอสาธิตาเป็นการดูดวงในการเปิดไพ่ยิปซีไพ่ที่เปิดออกมาตรงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆชีวิตเราความชอบเราอนาคตของเราเรื่องเนื้อคู่นี่แม่นมากยังไงอยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสกันเองมีอีกเรื่องเลยที่ออฟไม่เคยบอกใครไพ่เปิดมาคือตรงมากดูทักเตือนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพตาเรื่องนี้ออฟไม่เคยบอกใครเลยว่าช่วงนี้ออฟใช้สายตาเยอะมากในการทำงาน
ไหน ทั้ง ส่วน แม่น แล้ว แต่ หมอ เฮ้ยแล้วเรื่อง
แล้วมันคือเรื่องจริงอะเพื่อนๆ แต่โดยรวมแล้วในรอบนี้ที่มาดูหมอดูทักว่าดวงก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมาก แค่นี้ก็ happy แล้วจ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาการเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อ
หรือมีคนรอบข้างที่มีความเสี่ยงว่าน่าจะเป็นซึมเศร้าออฟแนะนำที่นี่เลยหมอได้ผ่านการอบรมนักจิตบำบัดมาแล้วถ้าใครอยากมาดูดวงที่นี่ออฟแนะนำให้ทักบ้านเขียวไปก่อนเลยนะ
เพราะแม่หมอ แล้ว
เพราะว่าจะมาแล้วเสียเที่ยวเปล่าๆทางเข้าสี่แยกสุวรรณตรงมาตรงสนามแข่งนกเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาซอยที่
พิกัด เลี้ยว
2 บ้านแม่หมอจะอยู่ซ้ายมือกดติดตามออฟและช่องกินดีกันด้วยนะ
ฝาก